สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงธุรกิจ HORECA นะฮะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่คนไทยเราอะฮะมีความเชี่ยวชาญนะฮะ HORECA ย่อมาจากอะไรนะฮะหลักๆก็คือย่อมาจากคำสามคำนะฮะ โฮนะครับก็คือย่อมาจาก hotel หรือธุรกิจโรงแรมและที่พักนะฮะ เรก็คือ restaurant นะครับหรือร้านอาหาร แล้วก็ก้านะครับย่อมาจาก catering นะครับหรือธุรกิจจัดเลี้ยงนะฮะ โดยอุตสาหกรรม HORECA นะครับจริงๆแล้วคือโลกของการบริการ ที่เกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะครับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ HORECA นะครับเป็นแกนกลางในการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า ทั้งนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนในท้องถิ่น ธุรกิจโรงแรมที่พักนะครับครอบคลุมไปถึง โรงแรมห้าดาวนะฮะ รีสอร์ทหรูนะครับไปจนไปจนถึงโฮสเทลหรือ service apartment นะฮะ โดยเป็นด่านแรกที่นักท่องเที่ยวสัมผัสนะครับแล้วก็ยังเชื่อมโยงไปไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายการบิน ธุรกิจทัวร์แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ ส่วนธุรกิจร้านอาหารนะครับคือวัฒนธรรมนะฮะ บนโต๊ะอาหารนะครับที่สร้างรายได้มหาศาล ทั้งจากสตรีทฟู้ดนะครับที่นักท่องเที่ยวหลงรักนะฮะ ภัตตาคารที่หรูหรา ไปจนถึงร้านเชนอาหารขนาดใหญ่นะฮะ ความหลากหลายนี้นะครับสะท้อนทั้งวิถีชีวิต เศรษฐกิจและก็ความคิดสร้างสรรค์ของเชฟนะฮะ สำหรับธุรกิจจัดเลี้ยงนะครับเป็นธุรกิจที่รองรับความต้องการของงานอีเวนต์ งานแต่งงานนะครับงานสัมมนา ไปจนถึงงานเปิดตัวสินค้านะฮะ ธุรกิจนี้นะครับมักจะเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของงานใหญ่ๆสาเหตุที่ธุรกิจ HORECA นะครับมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาล โดยเฉพาะประเทศไทยนะฮะ อุตสาหกรรมนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์หลักของ จี ดี พี เลยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับ ช่วยในการจ้างงานคนจำนวนมากนะฮะตั้งแต่พนักงานโรงแรมนะครับเชฟบาริสต้านะฮะไปจนถึงพนักงานขนส่งนะครับที่ขับรถขนส่งวัตถุดิบต่างๆนะฮะ อีกทั้งยังมีการเชื่อมโยงกับธุรกิจอื่นๆนะครับอย่างเช่นเกษตรกรนะครับที่ปลูกผักผลไม้นะฮะกิจการขนส่งนะครับไปจนถึงเทคโนโลยีในการจองที่พักออนไลน์ต่างๆนะฮะ ถ้าหาก HORECA เติบโตนะครับเศรษฐกิจของเราอะฮะก็จะขยับตัวดีตามนะฮะ ดังนั้นธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องให้ความสนใจนะฮะ โดยธุรกิจ HORECA นะครับคือหนึ่งในเสาหลักของเศรษฐกิจไทยนะฮะที่หล่อเลี้ยงทั้งด้านของการท่องเที่ยวการจ้างงาน แล้วก็ค้ำชูธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับอย่างการเกษตรนะฮะแล้วก็ภาคบริการ โดยหากเข้าใจ HORECA นะครับก็เหมือนเข้าใจ หัวใจของเศรษฐกิจในการบริการของประเทศไทยเราเลยนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็เข้าใจในธุรกิจ HORECA มากขึ้นนะฮะ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ